จงเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกลืนกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนนอน
ก็ใช้ใย
หุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
กระดึบ สวัสดีค
สวัสดีค่
ดีค่
่ะ
ะ
ะ
ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะเรากลับมาพบกันต่อนะคะ วันนี้คุณครูจะพาทำศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ต่อจากคลิปเดิมค่ะ วันนี้เราจะเริ่มเป่าสีนะคะ เป่าสีกับพิมพ์ภาพ จากวัสดุธรรมชาติค่ะเด็กๆค่ะ
ค่ะ จะมีอุปกรณ์ในการเป่าสีนะคะ ก็คือสีที่ให้ไปคราวที่แล้วนะคะ ที่แจกให้เด็กๆไปแค่แล้วนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการ พิมพ์ภาพก็จะเป็นก้านกล้วยนะ วัสดุใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็ใบไม้รูปทรงต่างๆนะคะ ที่หาง่ายใกล้บ้านเรานะคะ แล้วก็ จานถ้วยสำหรับผสมสีนะคะ จะใหญ่หน่อยนึง เพราะว่า ของเรามันจะใหญ่หน่อยนะคะ วัสดุธรรมชาติ ค่ะ และน้ำ เปล่านะคะ
ค่ะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วิธีทำง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆผสมสีก่อน นะคะ ผสมสีลงไปในถ้วยที่เตรียมไว้เลยนะคะ ใส่สีไปเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูทำแบบว่องไวเลยนะ คลิปที่แล้วเราเคยทำกันมาแล้ว ใส่น้ำนิดเดียวค่ะ เหมือนเดิม ครูอ๋อยใส่น้ำนิดนึง เอาคนเลยค่ะ พอเป็นเนินน้ำนะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องหยดเยอะนะคะ ถ้าหยดเยอะเดี๋ยวกระดาษทะลุนะคะ หยดแค่นิดเดียว คุณครูขออนุญาตนะคะ เปิดปากนิดนึง ถ้ามีแรงเยอะนะคะ สังเกตเด็กก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามีแรงเยอะเขาก็จะเป่าได้นะคะ ถ้าไม่เยอะเดี๋ยวจะใช้ตัวช่วยค่ะ อันนี้ดูแบบไม่ใช้ตัวช่วยก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีแรงในการเป่านะคะ เด็กแรงน้อยนะคะ คุณครูก็จะสาธิต หยดสีไปเหมือนเดิมค่ะ ใช้อะไรคะ หลอดค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะ มันจะมีหลอดเด็กๆนะคะ หลอดนมก็ได้ค่ะ ในการเป่าจอหลอดไว้ใกล้กับน้ำนะคะ แล้วก็เป่าน้ำสี
เสร็จแล้วนะคะ เป่าสี
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนเนาะ ต่อไปงานที่สอง
นะคะเดี๋ยวคุณครูเก็บไว้ก่อนชิ้นที่สองนะคะ
เก็บตรงนี้ก่อน
ซ่อนไว้ ชิ้นที่สองจะเป็นงานพิมพ์ภาพนะคะเด็กๆวัสดุธรรมชาตินะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเอา นี้ขึ้นไว้ข้างๆขอบก่อน เด็กๆชอบอะไรพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวครูแพงจะเริ่มจากหยวกกล้วยก่อน เอามาทำเป็นอะไรดีนะหยวกกล้วยเนี่ยเอ๊ะอ้าวหยด นี่ไม่เป็นไรนะคะหยดก็ไม่เป็นไร พิมพ์ลงไปเลยค่ะ พิมพ์ลงไป
ค่ะ ผลงานก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาโชว์ผลงานกันเลยค่ะ นี่ของครูอ๋อยค่ะ สวยไหมคะ
อันนี้ของครูแพงนะคะเด็กๆ
ค่ะของครูเป้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ผลงานก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเป่าสีและพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ให้เด็กๆและผู้ปกครองร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำได้ตามวิธีที่คุณครู แนะนำแล้วนะคะ และก็ให้ผู้ปกครองเก็บผลงานของน้องๆเป็นอย่างดี และมาส่งคุณครูสิ้นเดือนกันยายนนะคะ คุณครูจะเก็บเข้าแฟ้มสะสมผลงานให้เด็กๆ ไว้แจกคืนสิ้นปีการศึกษานะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมอัดคลิปหรือถ่ายภาพส่งคุณครูเข้ามาในไลน์กลุ่ม ได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์ ส่งย้อนหลังได้ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกนะคะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆบ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบายค่
า
าย
ย
ะ